เคยมีใครให้คำสัญญาที่มันยิ่งใหญ่มากๆกับเราไหมครับ แบบเป็นสัญญาที่ลึกซึ้งสุดๆ จนถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยก็ได้ วันนี้เนี่ยเราจะมาลองเจาะลึกแนวคิดนี้กันครับ เอาล่ะครับ มาดูกันที่ข้อความโบราณนี้ แต่เราจะไม่ได้มองมันเป็นคำตอบนะครับ อยากให้มองว่ามันคือปริศนา ปริศนาที่เราจะมาไขไปด้วยกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ อะไรที่มันอยู่นอกเหนือการรับรู้ของเราไปซะทุกอย่างเลย โอเคครับ ใน part แรกนี้เรามาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่า คือก่อนที่เราจะไปตามหาสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือการรับรู้เนี่ยนะ เราต้องมาทำความเข้าใจเครื่องมือที่เราใช้กันทุกวันซะก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันครับ ว่าทำไมเครื่องมือพวกนี้ มันอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งเครื่องมือหลักๆ ที่ว่าเนี่ยก็มีอยู่ 3 อย่างด้วยกันครับ นั่นก็คือ ดวงตา หู แล้วก็ความคิดของเรานี่เอง ในการสำรวจครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกไปทีละอย่างเลยเพื่อดูว่า เอ๊ะ แต่ละอย่างเนี่ยมันจะพาเราไปใกล้คำตอบของปริศนาสิ่งที่ดีที่สุดได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันมีข้อจำกัดอะไรอยู่กันแน่ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย ซึ่งก็คือประสาทสัมผัสที่ดูเหมือนจะทรงพลังที่สุดของเราแล้ว นั่นก็คือการมองเห็นนี่เองครับ เรามักจะเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นใช่ไหมครับ แต่มันจะมีอะไรบ้างไหมนะ ที่ตาของเรากลับมองข้ามไป คือต้องบอกว่าดวงตาของเรานี่มันมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับโลกรอบตัวเราเนี่ย บางที่เขาบอกว่ามากถึง 80%เลยนะ ที่เข้ามาผ่านการมองเห็น มันก็เลยเหมือนเป็นหน้าต่างบานหลักเลย ที่เปิดให้เราไปเจอประสบการณ์และความรู้ต่างๆ แต่ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ จากข้อมูลเนี่ยเขาชี้ให้เราเห็นว่ามันอาจจะมีแสงสว่าง หรือการมองเห็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า แบบที่ตาเนื้อของเราเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ซึ่งก็คือแนวคิดเรื่องความสว่างแห่งชีวิต ที่มันดูจะลึกซึ้งกว่าแสงสว่างธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันทุกวัน เอาละครับ พอเราเห็นข้อจำกัดของการมองเห็นไปแล้ว ทีนี้เราลองย้ายมาที่ประสาทสัมผัสที่ 2 กันบ้าง นั่นก็คือการได้ยินครับ มาลองดูกันว่า หรือว่าคำตอบของปริศนานี้มันจะซ่อนอยู่ในการรับรู้ทางเสียงหรือเปล่า จากข้อมูลนี้เขาแยกสองคำนี้ออกจากกันชัดเจนเลยครับคำว่าการได้ยินเนี่ยมันเป็นแค่ปฏิกิริยาอัตโนมัติ คือมีเสียงมากระทบหูจบ แต่การฟังเนี่ยโอ้โห มันคนละเรื่องเลยครับ มันคือการตั้งใจรับรู้ ใส่ใจแล้วก็พร้อมที่จะตอบสนอง คือมันเป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งกว่ากันเยอะเลยว่าไหมครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือ ถึงแม้ว่าการฟังแบบตั้งใจสุดๆ เนี่ย จะทำให้เราเข้าใจอะไรได้ลึกซึ้งมากๆก็ตาม สุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นความสามารถที่มีขีดจำกัดของมนุษย์อยู่ดีครับ ที่จะเข้าถึงสัญญาสูงสุดอันนี้ โอเคครับ ผ่านไปแล้วทั้งตา ทั้งหู ตอนนี้เรามาถึงเครื่องมือชิ้นสุดท้าย ที่ต้องบอกว่าทรงพลังที่สุดของมนุษย์แล้วแหละครับ นั่นก็คือ ความคิด สติปัญญาและการใช้เหตุผลของเรานี่เอง ถ้าจะมีอะไรสักอย่างที่ไขปริศนานี้ได้ ก็น่าจะเป็นความคิดของเรานี่แหละ ใช่ไหมครับ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ คือเราต้องยอมรับจริง ๆ นะครับว่าพลังความคิดของมนุษย์เราเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน เราสามารถคิดสมการที่ซับซ้อนสุดๆ ไปจนถึงสร้างงานศิลปะที่แบบเห็นแล้วต้องทึ่งได้เลย แล้วความรู้ของเราก็มีแต่จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ไม่มีวันสิ้นสุด และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะแหล่งข้อมูลกำลังจะบอกเราว่า ความคิดของเราเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องมือสำหรับตามหาคำตอบ แต่เป็นสิ่งที่ต้องถูกเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะรับคำตอบนั้นมาได้ เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของการคิดให้หนักขึ้นนะครับ แต่มันคือการคิดในรูปแบบใหม่ไปเลย พอเราเห็นแล้วว่า ทั้งประสาทสัมผัส ทั้งสติปัญญาของเรามันมีข้อจำกัด แหล่งข้อมูลก็กำลังจะพาเราไปเปิดประตูอีกบานหนึ่งครับ ซึ่งเป็นวิธีการรับรู้ที่โหแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลย มันอยู่นอกเหนือสิ่งที่เราเคยรู้จักทั้งหมด และนี่คือหัวใจของเรื่องจากแหล่งข้อมูลเลยครับ เขาบอกว่าคำตอบเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เราไปสังเกต หรือไปใช้เหตุผลคิดหาเอาเองนะ แต่มันมาจากการเปิดเผยโดยตรง หรือถ้าใช้ศัพท์ทางเทววิทยาก็คือการเปิดเผยทางฝ่ายวิญญาณ พูดง่ายๆที่สุดเลยก็คือ มันเป็นความรู้ที่ถูกมอบให้ ไม่ใช่สิ่งที่เราไปค้นเจอด้วยตัวเอง เอาล่ะครับ เดินทางมาถึงตรงนี้ เรากำลังจะเข้าสู่จุดที่สำคัญที่สุดแล้ว จุดที่ปริศนาที่เราตั้งกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกกำลังจะถูกเปิดเผยออกมา แต่ก่อนจะไปถึงคำตอบสุดท้ายเนี่ยนะ แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำนิดนึงครับว่า แนวคิดนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ แต่เป็นสัจธรรมที่มันอยู่เหนือกาลเวลามาตลอด อย่างที่เห็นในสไลด์นี้เลยครับ มันชัดเจนมากๆ คือแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาเชื่อมโยงคำสัญญาเนี้ยให้เห็นเลยว่ามันข้ามยุคข้ามสมัยจริง ๆ โดยอ้างอิงจากทั้งพันธสัญญาเดิมที่เราเรียกกันสั้นๆว่า OT แล้วก็พันธสัญญาใหม่หรือ NT เพื่อจะย้ำให้เห็นภาพว่า เฮ้ย แก่นของเรื่องเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ นั่นก็คือพระเจ้าได้เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้แล้ว และในที่สุด นี่คือบทสรุปจากแหล่งข้อมูลครับ สิ่งที่ดีที่สุดที่ว่าเนี่ย สิ่งที่ตามองไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และความคิดก็ไปไม่ถึง มันก็คือความรักของพระเจ้า ที่แสดงออกมาผ่านการเสียสละ เพื่อมอบชีวิตนิรันดร์ให้กับเรานั่นเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดคำถามนี้นะครับ ว่าถ้าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราตามหาเนี่ย มันไม่ได้มาจากการสังเกตด้วยตา หรือการฟังด้วยหู หรือแม้แต่การคิดด้วยสติปัญญาของเราเอง แต่มันมาจากการถูกเปิดเผยให้รู้คำถามก็คือ แล้ววิธีการแสวงหาของเราควรจะต้องเปลี่ยนไปอย่างไร